คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็แยกทางกับโค้ชไดกิเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับประกาศปลดไดกิอิวามาสะออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังคุมทีมนะครับผลงานไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายที่สโมสรตั้งไว้ไดกิอิวามาสะนะครับอายุตอนนี้ 43 ปี เป็นอดีตนักเตะ BC เทโรศาสนะนะครับทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามารับงานคุมทีมนกเขาแมวแห่งเมืองเหนือนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพาทีมลงแข่งขันทุกรายการเลยนะครับ 27 นัดชนะไป 10 เสมอ 4 แพ้ 13 ทีมยิงได้ 40 แล้วก็เสียไปถึง 54 ประตู ส่วนผลงานในศึก J2 ฤดูกาล 2025 นะครับ ตอนนี้ซัปโปโรรั้งอยู่ที่อันดับที่ 10 ของตาราง หลังผ่านไปนะครับ 25 นัดตามหลังซางานโทสุทีมอันดับที่ 6 พื้นที่เพย์ออฟอยู่ 8 คะแนนนะครับปรับอีก 13 เกมที่เหลือ ก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือพร้อมแต่งตั้งชินโกะชิบาตะโค้ชจากทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีขึ้นมาทำหน้าที่แทนชั่วคราวไปก่อนนะครับสำหรับไดกิอิวามาสะก็ไปแล้วนะครับสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรไม่น่าเชื่อว่าแกจะเล่นในตำแหน่งแผงเกมรับนะครับพอมาเป็นโค้ชแล้วแกไม่ค่อยแก้เกมรับสักเท่าไหร่เลยส่วนผลการแข่งขันของคอนซาโดเรซัปโปโรล่าสุดนะครับก็สะดุดแพ้กับวีวาเรนนางาซากิไป1-2 ในเกมนี้นะครับทางคอนซาโดเรซัปโปโรได้ประตูนำไปก่อน1-0 จากโทโมกิทาคามิเนะในนาทีที่ 18 ก่อนทีมเจ้าถิ่นนะครับวีวาเรนยิงแซง 2 ประตูรวดจากการทำ2ประตูของมาเทอุสเฮซุสในนาทีที่ 68 แล้วก็ 90+7 ก็โดนยิงนาทีบาปนะครับส่วนทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยมีชื่อออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 59 ตามเทคนิคโค้ชที่โดนไล่ออกไปแล้วสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับจะเปิดบ้านพบกับทางเบราบิสอากิตะในศึก J2 ฤดูกาล 2025 แมตช์ที่ 26 ในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 เวลาเที่ยงตรงนะครับตามเวลาในประเทศไทยโฆษกเพื่อไทยนะครับแถลงปมที่ดินเขากระโดงยืนยันไม่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดนุพรบุญกันนะครับโฆษกเพื่อไทยออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ดินของเขากระโดงหลังจากที่กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งเพิกถอนที่ดิน ซึ่งต่อมานะครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ออกมาตอบโต้ถึงการได้มาซึ่งที่ดินดังกล่าว โดยดนุพรบุญกันนะครับเปิดเผยว่าเรื่องนี้ควรยุติได้ตั้งแต่ปี 2560 ตามคำพิพากษาและก็ยืนยันไม่ใช่เรื่องเกมการเมืองแต่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน เพื่อไทยรักษากฎหมายและก็หลักนิติธรรมโดยรัฐบาลไม่ต้องการให้ผู้มีอิทธิพลและก็เครือข่ายใช้ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นข้ออ้างเพื่อหาผลประโยชน์โดยมิชอบทางด้านโฆษกเพื่อไทยได้กล่าวถึงที่ดินเขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่ว่ามีคำพิพากษาฎีกาตั้งแต่ปี 2560 ซึ่งถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ดินของรัฐโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานให้กับการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยและในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็ได้มีการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตการสร้างทางรถไฟซึ่งรวมไปถึงพื้นที่เขากระโดงในจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนอกจากนี้นะครับทางรัฐบาลไม่มีแนวคิดที่จะทุบทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และเชื่อว่าตอนนี้รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยกำลังร่วมกันหาแนวทางแก้ปัญหาที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายโดยหากสิ่งปลูกสร้างใดที่ เอกชนดำเนินการไปแล้วและสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่รัฐบาลก็ไม่มีความคิดที่จะทำลายแต่จะต้องหาทางออกร่วมกันว่าจะจัดการอย่างไรให้เป็นไปตามกฎหมายโดยที่ประชาชนชาวบุรีรัมย์ไม่เสียประโยชน์นะครับสำหรับรัฐบาลก็พูดประมาณนี้ส่วนทางด้านนายประมูลชัยนพสุวรรณวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานทรัพย์สินและก็ผู้อำนวยการสายงานการตลาดและก็การสื่อสารของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยสโมสรยังใช้สนามช้างอารีนาในการแข่งขันฤดูกาลหน้าเป็นที่แน่นอน 100% โดยเจ้าตัวนะครับก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีเอกสารอย่างเป็นทางการจากหน่วยรัฐหรือว่าหน่วยใดส่งมายังสโมสรดังนั้นขอยืนยันว่าสนามช้างอารีนาจะถูกใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันในระดับประเทศและก็นานาชาติตลอดปี 2025 ถึง 2026 ตามกำหนดการเดิมก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับยังใช้สนามอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ประกาศต่อสัญญาศุภณัฏฐ์ไปถึง 2028 กองหน้าทีมชาติไทยขอเดินทางสร้างประวัติศาสตร์นะครับร่วมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังตัดสินใจนะครับต่อสัญญาไปถึงอีก 3 ปีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับประกาศข่าวดีให้กับแฟนบอลได้ชื่นใจเมื่อแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งตัวเก่งของทีมนะครับตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปถึงปี 2028 การต่อสัญญาครั้งนี้นะครับก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อมั่นของสโมสรและก็ฝีเท้าอันโดดเด่นและก็ความทุ่มเทของศุภณัฏฐ์เหมือนตาขณะเดียวกันนะครับยังสะท้อนให้เห็นถึงความจงรักภักดีแล้วก็ความรักที่เจ้าตัวมีต่อทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังเชื่อมั่นว่าการร่วมทางกันในครั้งนี้นะครับยังคงสร้างเรื่องราวแล้วก็ความสำเร็จหน้าใหม่ให้กับสโมสรต่อไปพร้อมทิ้งท้ายว่าเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตา